ครับผม วิธีการขึ้นครับ วิธีการขึ้นรถ ว้าว ใครว่ารถสิบล้อยกล้อไม่ได้ครับ <laughs> รถสิบล้อยกล้อได้นะครับ อย่างที่เห็น นะฮะ เม้มปากเม้มคอขึ้นเลยครับประณีตมาก อย่างดีเลย อ่านะครับ นะครับ ดูไปพร้อมๆกันครับ หลายๆคน หลายๆท่านยังไม่ยังไม่เคยเห็นครับ วิธีขึ้น เดี๋ยวมีวิธีลงอีกครับ เดี๋ยวไปอีกแปลงดูวิธีลงอีก อ่า ต้องขยับให้ได้ balance นะครับ ซ้ายขวา ต้องมีคนเล็งนะครับ มีคนเล็งฝั่งทางโน้น นะครับ เสียเหลา เสียเหลาเล็งอยู่ครับ โอเค ถ้าสมดุลซ้ายขวาใช้ได้ เก็บคองอเข่า เห็นไหมครับ เก็บคองอเข่า เรียบร้อย ครับผม โอเค ไปพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ กับช่องพ่อหนึ่งสไตล์